สิบบทสวดมหาสมัยสตรเอวัมเมสุตังเอกังสมยังพระควาสเกสุวิหารติกะปิราวุตุสมิงมาวเนมาตาภิกุสังเคนัสทิมปัญจมาเตหิภิกุสเตหิสเพหิวารหันเตหิทักหิจโรกัทธตุหิเทวตาเยปุเยนะสนิปติตาหุนเตหพระควันตังทัศนายภิกุสังคันจัตถกตจตุนังสุทาวาสวายิก วาสกายิกานังเทวานังเอตธาทหสีอยังโคภักวาสักเกสุวิหารติกะปิดาวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกุสังเคนัสติงปรรจมัตเตหิภิกขุสเตหิสะเพให้วารหันเตหิทัศหิจารุกะธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสนิปติตาหุนเตภะคะวันตังทัสนายาภิกขุสังขันจายานุนะมยังปิเยนะภะคะวาเตนุปัสรังกัมยามะอุปสรั่งมิตวาภะคะวโตสันนิเกปเจกาคาธาภาสัยยามาเตอร์โกต ထေရဝါဒသကျာတိနာမဖလားဝါကိုရိသောသမိတိတံဝါဖာဟံပစာရယပစာရိတံဝါဖာဟံသမင်ชัยယဧဝမေဝသုသာဝ세သုထေဝေ స్వ န္တရာဟိတာ พระกวาโตภูรตโตปารุระหังโสอัตโขตาเทวตาพระกัมังตังอภิวาเติตวายิกัมมันตังอภิวัติโสอกัมมันตังทิตาโคเอกาเทวตาพระกวัโตสันญเกิมังคาทั้งอภาสีมหาสมโยปวนาสมิงเทวกายาสมาคตาอาคัตถมหิมังธรรมสมยังทกิตาเยวะ อภ aratthi ทสังหันเติตขโคพระเทวตาภควัตโทสัญญิกีมังค่าทังอภัสิตัตระพิกบุสามัตถังโสจิตตังอัตโนทุกามังสุสารติวะเนตานิเพเหตวะอินทริยานิรักขันติปันธิตาตีอธคุปพระเทวตาภควัตโทสัญญิกีมังค่าทังอภัสิเจตวาขีรังเจตวาะรีขังอินทาขีรังโอหัจจะมเนชาเตตารันติสุทาวิมาลาจักขุมาตาสุทันตาสุสุนาคาตี อาทะขัวปาราเทวตาภควโตสันิเกมังคาทั้งอภาสิเยเคจิพุทธังสรรังคตาเซนเตคามิสันเตียปายาปูมิง ป่าหายามโนสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติเตอดะโกภะควาภิกว้ามันเตสีเยปุเยนะภิกขเวทัสโสโรกัตธาตโสเทวตาสัสนิปติตาหุนติตาทักตังทัสนายยปิกุสังการจายเยปิเตภิกขเวเฮสุงอัติธรรมะฐานังหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภปวันตานังเอตัปโนมายเยวเทวตาสัสนิปติตาเฮสุงสัญญาทาปปิเมหังเอตารหิเยปิเตภิกขเวปวิสันติอนานคธรรมะานังหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภปวันตานัง ตาปนามายเวยาเทวตาสัณิปติตาภวิสัณเตสายทัปปิไมหังเอตาระหิอาจิคิสามีภิกขเวเทวกายานังนามานิคิเตยุสามีภิกขเวเทวกายานังนามานิเทติสามีภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนารถสาลุกามาสิกโรตับาสิสามีเตเอวันพันเตติโคเตภิกขุปวะโตปจัสโสสุมภะวายเอตาตโกจา สีโลกามโนกัสสะมียาถภูมิมาตัสสิตาเยสิตาครดิคภะพลังปะหิตาตาสัมมาหิตาปุถุสีหาวัสันนีนาโรมะหังสาปิสัมมุโนงโอทานตมนะสะสุทาวิปัสสนมนาวิลาปุโยเปจัสเติยตบวาเนกยกบิราวัตเวตตุรมันติสัทธาสาภเกสษสเนระเตเทวกายาพิกันตาเทวิชานาถาพิคบุเตจาตัปภะมะกรุงสสตวากุทธาสัสสรังเตสัมปะตุรหุยานังอมนุสสะนาทสานังไอเปเกสษตมะทักุงสหัสสังนัทสัตตาริงสตังยิเกษ สาณณะมนุสสานมัสสุงอภิเคนันตมธะกุนติสัพพะพุทธาหุตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวัคิโตวานิสสคุมาตะตัวมัฏฐิยสัทธาสาวกะศาสนีรัตเถเทวะกะยาภิกันถาเตวิชชานาถาสิขะโวเยโวหังกิจิสะมิจิระหินุภกะสอสัตตะสาวยคะพุมมากะปิรวะทะวัยที่มนโตสุทติมนโตวรรณวันโตสสิโนโพธะมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวะนางชะสาหะสหะเฮมะวัตายะขานะนัตตะวันนิโนอิถิมนโต ุติมันโตวันนวมันโตสัจจินโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงว่านังสัตตาขาติสาสะยะฆานานตะวันนิโนอิที่มันโตสุติมันโตวันนวมันโตสัสจินโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงว่านังอิเทเทโสระสะสหัสสะยะฆานานตะวันนิโนอิที่มันโตสุติมันโตวันนวมันโตสัจจินโมทมานาภิกษามุงภิกขุนังสมิติงว่านังเวสามิตาปัญจสัตยาฆานานตะวันนิโนอิที่มันโตสุติมันโตวันนวมันโตสัสินโนโมทัมานา พิการมงพิผุ้นางสม,มิเตียงว่านังคุมพีโรราชาคแข่ง,งโกยเวบนรสนิเวสานัง คยโยนังสัตตสหัสังยักษานังปยุรูปัสติกุมพิโรราชกในโกโซปะคัสสมิติงวะนางปริมัณจราทิสราชาทัตตะรโทษภสาสติคันธะพันนังอธิปติมหาราชายสัสิโซอุตตาปิตัสาภะโวินทนามามหาภะไยที่มันโตสุติมันโตวันนวันโตสัสโนโมทัมนาพิกามุงพิคุนังสมิติงวะนางทักขินันตราทิสราชาวิรุณละโหตับภาาสติกุมพันธนังอธิปติมหาราชายสัสิโซอุตตาปิตัสาภะโวินทนามามหาภะไยที่มันโตสุติมันโตวันนมันโต สัสนุโมทัปนาภิกามุงอิกุนังสมิเติงวนาปัจเิมันตริติสราชวิรูปะโคปัสสะสตินางานังอธิปติมหาราชายัสสทิโสปุตตาปิตตัสสาวะโวยินทนามามหาภะาอิติมันโตสุติมันโตวันนมันโตสัสนุโมทัปนาภิกามุงอิกุนังสมิเติงวนังปุตตารันตริติสราชกุเวโรตัสส萨สติยักขานังอธิปติมหาราชายัสสทิโสปุตตาปิตตัสสาวะโวยินทนามามหาภะาอิติมันโตสุติมันโตวันนมันโตสัสนโโม มานาพิกามังผิกผูนางสมิติงว่านางปุริมาทิสังทัตตารัโทษทักขีวิเนาวิรุณหะโกปชีเมนาวิรูปะโคกุเวโรตรักธิสั้างจตารุตเจมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัตละมานาทั้งสุวนนิการปิระวัตเวเตสังมายาวิโนูทาระอาคูวันจานิกาสัทธามายาปุติณทุเวตินทุวิปูจาวิปูโตสหจรันทโนกรรมเสทุจจากเกนุขันทุนิขันทุจ่า ปานาโทอุปมัญโยจากเทวสุโตจากมาจจริจิจตเซโนจากคันทัพโหนโรราชาเจโนสโภ อาคูบัญจสิโคเจวะติมพระสุริยวัชชสาเอเตจันเยจราจานคันทพาสหราชูพีมุทธมานาพิกามงพิโคนางสมิติงวะนางอัาโคนนภัสซานาคาเวสาราสหัตตาจักากรรมพราสตราราอาคูปัยคาสหายาติพิยามุนาทัตราชเจ้อาคูนาคายาสศิโนเอราวันนมหานาโพโซปะคัสมิธิงวะนางเยนาคาราชเจสหราชรันติทิพาทิชอปะกิวิสุทธาจคุเวหัญยาสาเตวะนมัชชาปัตตาจิตราสุปนาอิติเตสานามังอภัยยนตธานาคาราช นภาสสีสุปันนาโตเขมแม่กาสีพุทโธสัทหาหิวจาหิวิปัทวายันตานาคสุปันนาสนาะมะกังสุพุทธังชีตาวิชระหัตเธนะสมุทังสุราสิตาพัตตโรวาสวัสดิ์เตอิทิมันโตุยัสสิโนกาลักันชามหาภิสมาสุราตนาเวขาสาเวปจิติสุจิติจาป่ห้าราโทนะมปจิสหัสตันต์ปริปุจานังสะเพวโรจนามกาสั่นยัหิตวะพะลิงเส้นนาราหงษ์ปะทามุปาขะมงสมะโยธานิพัฒนเตปิคูนางสมิถึงว่านัง ภาโปจเตวาปฐวีจเตโสวายุตถาหังมงมฤนาวานุนาเทวาสมจยัสสสัสสาสหะเมตตากะนุนะกะณิกาอะภูเทวาศาสิโนทะเสเตทัสสะธากายะสัพเพนะอะตะวันนิโนอิธิมังโตสุติมังโตวรรณังมังโตศาสิโนมะธามานาธิกะมังพิกุนางสมิเตงะนางเมนทูจเตวาสหะนิจาอัสสะมะจัตตุเวมะจะนะสุเมสาเทวาจันทะมะคุปุรากิตาสุริยัสสุเมสาเทวาสุริยมะคุปุรากิตานะกะตะนิปุรากิโตวะอะกุมานทาวะลาหะกาวะสุนะวัสสวะสะโทสัคโกปะคัคกะปุริ ทัสโสทาเซเตทัสธากายาสเปนอนัาตะวันนิโน ทีมันโตสุติทีมันโตวันนัมันโตอัสิัโนมทัมานาพิกขามงคลคู่นางสมิติงว่นางธะโพสาโพเทวสารมังคีศิขาริวาอริธากาจารโอทารจามาปุภานิพาสิโนวัลุนาสหนามจารจุตาจานีชกาสุริยารุจิระอาคูอาคูสวรนิสิโนทัศเตทัศทากายาสเพนนาตตะวันนิโนอิทิมันโตสุติทีมันโตวันนัมันโตอัสิัโนปุถมานาพิกขามงคลคู่นางสมิติงว่นังสัมมานามะสัมมานามนุสสามนุสุตตมาอิทธาปทุสิขาอาคูอาคุมัโนปทุสิขาอา เทวายเจตารหิตาวาสิโนะระคามหาะระคาปุเทวายัสสิโนทัศเสตทัสดารกายาสเปลานาตวันนิโนอิติมันโตสุติมันโตวันนวันโตสัสสิโนโมทัมนาภิกกรรมุภิกขุนังสมิติงวะนัสุขะยกรมหะอนุนาอาคูเวกานาสะสะฮาโอทาตะไคหะปะโมุะอาคูเทวาวิจเกนะสะธรรมตาหะรักขจามิสการจายาสัสสิโนทนาอย่างอาคาปชุนโนโยติสะภิวัสติทัศเสตทัสดารกายาสเปลานาตวันนิโนอิติมันโตสุติมันโตวันนวันโตสัสสิโนโมทัมนาภิ กามุงพิกุณังสมิเติงวะนังเขมิยาตุสิทายมากัตอาการจอยากสัจฉิโนสัมจิตตการามาเสต้าตุตินามาจาอาสวะนิมานรติโนอาคุอาเท้าปุบรลตนิมิตาทัศเจตัสัทธกายาสเปนานาตะวันนิโนอิทิมันโตสุติมันโตวันนัมันโตสัสฉิโนมธามานาพิกามุงพิกุลังสมิเติงวะนังสัทเทเตเทวานิกายาสเปนานาตะวันนิโนนามานวะเยนะอาคันชุ่งเยจันเยธดิสาสหะอวุถัศชาติมาคีรังโอคาตินามาณาสวังตะเขโมคาตะลังนาคังจันทังวาสิตาติ tang supa mama para mato caputa iti mato sahasa nang kumaro ti so ca so pa ka sami wanang sahasa pa mama ro nang maha mama piti ta ti upa pa no su ti mato pi sama ka yo ya sa si so ta se aku pa ce no te san ca mato to a ka to pa di wa di to te ca sa te sin te te we sa pa mama ke ma ra se na a pi ka mi pa sa kan ha sa man ti yang kan ha ta pa ta ta ra ke na ta pa di โคจินังอิติฏฐะมหาเสนกันหาเสนนักรเตเสยปานินาตระมหัจัสรังคะวานะเพระหังยะถาบุษโกเมโคท่นายันโทสวิตุโกะจตถถโสปจตัถปฏิสังขุตโใสยังวเสยตันจัตสพังอภินายาวะกิโตวานะจักุมะจตตัวมันติยิสัทาสาวกเเกสะเนระเตมารเสนนาภิกันทาเตวิชานาธาภิกขวเตจจอาตปะมังกรุงสุตวะพุทธสสะเสนงวิตารเกหิปการมุเนสรมาติอินเชยุงสัพเพวิชิตาสร้างคารมาพยาติตายาสสิ โนโมทันติสัพพุเตหิสาวกเตชะเนสุตาเต